สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่กำลังรับชมทุกๆท่าน โอ้ วันนี้มาลงงานขุดสระครับ วิ่งดินครับ หมอตาล ไปรดน้ำแต่เช้าเลย ต้องรดน้ำครับหมู่บ้านนี้ครับ รดน้ำให้หน้าบ้านอยู่ข้างในครับ ชุมชนครับ รดเที่ยวเดียวพอครับ รู้เรื่อง ให้แต่เขาเห็นว่าเรารดน้ำอ่ะ <laughs> ถ้ารดทั้งวันก็ไม่ไหวครับ เนตรนภาดัมซิ่งครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกๆคนครับ กินข้าวกันหรือยังครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานวิ่งได้หรือเปล่า ไม่อยากจะพูดเลย ช่วงนี้ถ้าเป็นงานวิ่งดินนี่ค่อนข้างจะลำบากครับ ถ้าบ่อดินไม่แน่นอนจริงๆนี่วิ่งยากครับ ถ้าไม่แห้งจริงๆอ่ะ โอ้ทางขี้ดีแท้ เอื้อเอื้อเอื้อ วิ่งไม่ไกลนะครับ วิ่งประมาณระยะทาง1 กิโล แต่ว่าทางมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ทางขี้เหร่ วิ่งได้ไหมนี่ เหมือนดินทรายเลย วิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหม เนี่ย จมไหม
ซ้าย
ทำไมไม่เปิดทางขึ้นไกลๆทางโน้นนะ
เปิดตอนไหนก็ได้เปิดที่นู่นได้วนมีรถ
เนาะ
ขึ้นนู่นเลยก็ได้ เพราะว่านี่มันกระเด้าแน่นอน
กระเด้าอ่ะดินทราย
จับท้ายด้วยรถ
เสียบปลั๊กแล้วบ่ เสียบปลั๊กคืนแล้วบ่
เสียแล้ว
เป็นไงบ้าง
หายแล้วโอเคแล้ว
อ๋อ
ต้องทำที่วางถังน้ำ
ฮะ
ต้องทำที่วางถังน้ำ
ตัวไหน
ถังน้ำเราอ่ะเอาไว้ใจ
วางตรงนี้ นี่วางตรงนี้ก็ได้
ไกลนี่
ไกลหรอก
ไกลนี่ครับ
สวัสดีครับ <laughs> พลัง โอ้ดินเสียดินทรายสวยเลยพี่
ด้วยน้องเรือมันจะทรายเลย
นี่ครับ ฮะ โอ้
ข้างล่างแฉะ
แฉะไหม
แฉะแน่นอนดินเหนียวมันดังกัน เจ้ารัง
น้ำอ๋อคุณ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเจอดินดาน โอ้
มันเที่ยวเราวีแต่เนาะ
หน่อย
ไอ้ตุ๊ดเขาวิ่งมาทุกตัว
เลิกเตะเหรอเลิกมิดบิดเลย
แต่เราขี่รถไปขับไปพบ
ไหน
แล้ววิ่งเส้นเดียวกันกับเราแล้วทำงานอยู่กันนะ
ใคร
งานตรวย
จะรวยป่ะ ไหนวิ่งเส้นไหน
ไม่ใช่เรานี่แหละนี่เข้ามานี่โค้งมาเนี่ยที่อยู่ข้างหลังป่ายางนี่แหละ
บ่ อ๋อ
ไม่มาโค้งมาไหน มาตามคลอง
ได้มาถังมาวางนี่ไหม ยกวางนี่เลย
เขาไปกี่คัน
สี่ ฮะ
ใคร
ไอ้บอยกับไอ้ อะไรนะอาร์ม บ้านคันก่อนครับ
เดินอื่นๆยังไงเดินไม่ค่อยไป
นะ
ที่บอกเดินไม่ค่อยไป
เนี่ย
ตอนนั้นขัดยังไงไม่รู้มันอืด
เดี๋ยวเอาถังน้ำลงก่อน
เจ้าไม่เชื่อรั่ว
ฮะ
ลุยก่อนลืมเลย
ราโย
นะ สองต้นนี่นะ
ครับ นี่นอนเลย
ลว ลวดลา
เดี๋ยวจ้ะ ที่เราโยนเอาโยนใจ
อยู่ใจเลยบ่
ที่มาราติ้ง
ยกถังลงก่อนครับ <laughs> งานฝรั่งงานฝรั่ง วางไว้นั่น วางบนนู่นเลย วางบนนู่นเลย โอ้มีน้ำไหมนะ ขาดวะนอสลิงนี่ อย่าขาดเด้อ บัว ว้าวว้าวว้าว ว้าเสียวสลิงขาดเนี่ยสลิงเหลือน้อยนิดเดียวเอง <laughs> ไว้ใช้ตรงนั้นแหละ วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมลองดูดิ โอ้ดินชั้นล่างค่อนข้างจะเปียกนิดหน่อยครับ เอามาดูหมอตาลเที่ยวแรก สองตัก สามตัก สี่ตักน่าจะรู้เรื่องครับ เปลี่ยนฟันใหม่ครับอุ้มได้เยอะกว่าเดิม กินข้าวกันเด้อ เอา เมียนายบัตร เดี๋ยวตัวกันเตะน้องมูรถบ่ ไปเทดูเที่ยวหนึ่งก่อนไปเดี๋ยวให้กลับไปกินข้าวจะรอดไหมจะรอดไหม
เอาตอไม้ออกหมดแล้วบอกตรงไหนมีแต่
เย็บเย็บเย็บเดี๋ยวกระเด้า เดี๋ยวกระเด้า <laughs> ไปไป
แกเป็นติ๊กเกอร์นะ
นู โยจัด 3M นั่นน่ะ 3M แท้
มาต้องให้แกทำทางเส้นตรงนู้นแหละตรงนี้
เออ โอ้ มาแล้วครับเสียบอย น้องมะนาวครับ กินข้าวกันได้
นี่ครับ
เฮ้ย ใครวะ
โรซี่น่าจะง่ายแหละ
ใครวะเดี๋ยวเด็ก ดันทางลงให้หน่อยตรงเนี้ย
อันไม่มีคานมุก
ฮะ
ไม่มีคานหน้า
นี่เอานี่ดันเราก็ได้เนี่ย <laughs> โอ้บิ๊กเซอร์วิสครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย เอ้ยเลิกวิ่งดินแล้วบ่
ยังไม่ได้ออกเลยครับลูกมันยังไม่เสร็จ
โอ้ ลูกแต่มันเลยเนาะ เสียปิ๊กเนี่ยใครจำได้บ้างเนี่ยเสียปิ๊ก ฮิโนเมกาสีขาว
พวกทรายนะทรายอย่างนี้
สายสวยอ่ะ พวกมันกี่ไร่
ประมาณ20-30
โอ้โถเกมันตัวนี้
จิบจิบ
จิบจิบเลย เดี๋ยวนี้เมียคนไหนเดี๋ยวนี้
นะ
เมียคนไหนเดี๋ยวนี้
มีคนเดิมแหละ
คนเดิมบ่ คนขับ
ยังไม่มีครับ
รถเก๋งกันนะ
นั่นแหละ
โอ้ เมียคนเดิม โอ้
อันนี้มองกันนะ
ไม่เป็นไรไหม จะเอาปรัง
นี่นะเป็นตำรวจมวยชายใหญ่เด้
หน่อยโมบิสัล ยังไม่ได้เส้นเลยเดี๋ยวผมไป จุดธูปเส้นเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ เอามาเติมเลย ไป กินข้าวยัง
กินมาเมื่อกี้ครับ
บอ อันนี้รถใครนี่
รถเอา
โอ้ โอ้ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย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  โอ้อันนี้ โต๊ะพังหมดเลย เล่นอะไร โอ้ไอ้บอย
กระเด้าฮะ
ดูต่อมหมอความครับต้องเหยียบนะ เหยียบคลานไม่ได้นะเนี่ยอยู่ก็อยู่เลยนะเนี่ย ต้องเหยียบไปให้พ้นเลย ทำเล่นไม่ได้นะ เฮ้ยไปจอดข้างบนเลย เดี๋ยวกระเด้า
เดาเลย
จอดตรงนี้ป่ะ นี่ เอาจอดตรงนี้ก็จอดตรงนี้
เมื่อกี้เอา ห้อยรถน้ำยังกระเด้าเลย
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย